ทำทั้งกระท่อม อันนี้ก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเหลือวิหารยังไม่เสร็จ อืมนู้ในจางต้องให้ติดเออจางอ่า
ยังก็เวียน
นู้จางหนึ่งเอกเอาไปช่วยยืดคะแนนนะ ถ้าโอกาสดีมีวาสนาต่อกันก็คงจะได้พบกันได้เจอกัน อีกไม่นานอีกไม่นานเนาะให้สถานการณ์มันคลี่คลายก่อน FC จากระยองครับ เจ็บนิดๆครับ อืมเจ็บงวดเดียวไม่เป็นไร เราเอาของเขามาสองสามงวดแล้ว <laughs> อืม เออ เพราะว่าไอ้งวดก่อนนู่นมันเป็นของเราแล้ว งวดนี้ก็ให้เขาไป เนาะ
แบ่งปันนะปู่
แบ่งปัน
เลขดังด้วยนะปู่ที่ผ่านมาเนี่ย
เลขดังด้วย ใจเย็นๆงวดนี้ใจเย็นๆอย่าเพิ่งถาม อย่าเพิ่งถามให้ใจเย็นๆก่อนให้รอก่อน อืมไม่รู้ใครมาอีกดอก <laughs> ตาอุเอาทำไมเห็น หรือว่าเปลี่ยนคนขับรถใหม่ อืมไม่เห็นยึกยักยึกยักงวดนี้ใจเย็นๆนะ ให้รอ เนาะให้รอก่อน เดี๋ยวปู่เดี๋ยวปู่เขียนให้ แต่ฝันนั่นแหละ ฝันแล้ว ขอล้างแค้นใช่แล้ว
อาจารย์อุ
วันนี้
ได้กี่ใบ
พลาด พลาดนิดหน่อยได้หน้าหนึ่งใบ
อืม
ซื้อสองร้อยใบเข้าหน้าหนึ่งใบ ถูก
เข้าท้ายใช่ไหม
ครับเข้าเลขหน้าหกศูนย์สองครับ
อืม
แล้วก็ถูกหวยสองร้อย
อืม
ถูก
ขาดทุนหรือได้กำไรตอนนี้
ถูกเจ็ดสองป่ะ
ขาดทุนขาดทุน
หรือสามแปด
ยังขาดทุนอยู่
สามแปดครับ
อืม
อ่าอาจารย์อุยังขาดทุนนะครับคุณผู้ชมไม่
ครับขาดทุนนิดหน่อยครับ
ไม่เป็นไรเราเอาของเขา
ไม่ได้กำไร
ไม่เป็นไร
มากี่งวดแล้ว
เอามาเยอะแล้ว
ครับเออขึ้นนิดหน่อยช่างมัน
สิบงวดแล้วนี่
สิบงวดแล้วสิบสามแล้ว
เออ
สิบสามงวดแล้ว
สิบสามงวดแล้วเอาของเขามาทีนี้
ครับ
ให้เขาไปหนึ่งงวดไม่เท่าไหร่หรอก
เออ ไม่เท่าไหร่เนาะ
ใช่ไหม
ใช่ครับเออเดี๋ยวเราจะสู้กันใหม่ครับ
ชมจากบึงการงวดนี้ได้อะไร
อ๋อ
ก็ผมชอบนะ ประมาณห้าเก้านี่แหละห้าเก้าสองเก้าศูนย์เก้าสาม
แล้วปู่ได้สองแปด
สองแปดบอก
อืม แต่ว่าห้าเก้ามีสี่เก้ามี แต่ว่าวันนั้นปู่ฝันว่า อันนี้ความฝันเด้อไปเตียวเองค่ะค่ะ
ความฝันเกี่ยวเองเออ
ความฝันเอาปู
ไปเตียวเองแต่ไม่ไม่ตีให้
ไม่ตี
ครับ
ความฝันคือในฝันเนี่ย
ให้นะ
ปู่นั่งหย่อนขาตกปลา
ครับ
อ่าหย่อนขาลงน้ำแล้วทีนี้ปลิง
ปลิงเกาะ
โอ้
ปลิงเกาะ
ขา
ปลิงเกาะ
ขา
สองตัว
อืม
ปลิงตัวใหญ่เลย
ครับเออ
ปลิงตัวใหญ่เลย
อืม ปลิงก็แปด
เออ
อืม
อืมเจืองก็เจ็ดอย่างนี้น่ะ
ลื่นนะ
เจืองก็เจ็ด
จึงเจ็ด
อืม
อ๋อ
เจ็ดแปด
หรืออาจจะมาเจ็ดสองแปดหรือสองเจ็ดแปดอย่างเงี้ย
หนึ่ง
สองเจ็ดแปด
จึงกับเจ็ดผมว่าอาจจะเป็นล่างหนึ่งเจ็ด
เออ นั่นแหละ นั่นแหละกลัวมันมาเลขเนี่ย
นั่นแหละแล้วกระบนก็ ปิงก็แปด
อืม
อืมแปดแปดเจ็ดแปดแปดแปดนี่แหละเออประมาณนี้แหละมาปูเนาะ
เออนั่นแหละ แน่ น่าจะมี
เขียนไว้
เจ็ดสองแปดอ๋อ
เขียนเลย
เอาเดี๋ยวใจเย็น
อืม
ไม่ต้องเขียนหรอกจิตไม่สมอง
เพราะว่า ปลิงเกาะขา
เออ
สองตัวอาจจะสองแปดนี่แหละจะสวย
อืมสองแปด
เออ แต่ว่าอันนี้รอดูก่อนนะ
รอดูก่อน
ดูก่อน
รอดูก่อนแต่ว่าอันนี้เป็นเลขฝัน
เด็กฝัน
เออ แต่ว่าก็ชอบสองแปด
ปิง สองแปดอืม
อืม สองแปดก็เจ็ดแปด ถ้าสามตัวก็เจ็ดสองแปดอย่างเงี้ย อืม
แล้วหนึ่งเจ็ดไม่ชอบบ่ปูเอาขาหย่อนลงน้ำ
สวยนะ เออเอาขาหย่อนลงน้ำแต่ว่า
อันอาจจะมา
มันอาจจะมันอาจจะมาเออ
ครับ เออกันไว้ดีกว่า
นั่นแหละมันอาจจะมาเลขเดิมไง
อืม ครับหนึ่งเจ็ด
เออ
อืม
ครับ
โอ้ย
นะถือไว้ให้ผมหน่อยนิดนึง
ครับเอาเลย
FC นะครับที่ชมอยู่เนาะไม่แน่ใจว่า
สองสี่แปดจ้า
อ๋อ ตีความฝันปน
ก็ก็ลองลองจ้าสาธุก็ลองลองตามดูเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นเลขฝันเผื่อเราไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เผื่อถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวเนาะ
ครับ
เออ เดี๋ยวรอ
สวยนะวันนี้ สวย
สวยสวย
อืม
ผมชอบตัวนี้
สองแปดเนี่ย
ผมชอบครับ
อืม
ชอบตัวเดียวกัน
เพราะว่าไอ้นี่ไงกูยก ยกกระท่อมใช่ไหม
ครับ
ครับ
ซื้อเสามาเก้าต้น
เก้าเก้าต้น
เออ
เสานี่ก็สอง
ครับ
อืม
เออเสานี่ตีเป็นสอง แต่ว่ายกได้แปดต้นนี่
อืม
อีกต้นหนึ่งนอนอยู่นั่น
ครับ
อืม
อืม
ที่ตำหนักปู่คำแสน
ครับ
หนึ่งแปด
หืม
หนึ่งแปดก็สวย
สวยนะ
ครับ
อืม
แปดสองแปด
ก็ตีดูเนาะแต่บางคนก็ตีไม่เหมือนกันนะความฝันเนาะ
แต่ชอบสองแปดถ้าไม่มีอะไรพลาดนะน่าจะมานี่แหละ
สองแปด
บางทีมันเอาสองข้างบน เอาแปดข้างล่างมารวมกันมาออก อืมทำให้เราฝันเห็นปลิง
ครับ
อืมปลิงก็ปอแปดนะ
อืม
ปิงนี่ฝันบ่อยเนาะปิง
ปลิงกับแปด
อืม
กับปลา
อืมปลิงกับปลาเนี่ย
ทำไม แล้วมันออกบ่อยด้วยนะ
เออแต่แต่วันนั้นที่ฝันที่ปู่ฝันว่า
ไม่ใช่ไม่ออกนะ
แต่ว่าเราไปตีเลขผิดไงเราฝันว่าเหยียบปลาจมดินไง
อืม ปลา
เออ เจืองกับเจ็ดใช่ไหม
ครับ
อืม
เออ ปลากับแปด
ครับ
ใดกับใบ
อืม
เจือนไตร
ครับ
ประหยัดใด
ถือตัวนี้ให้
เออ ที่ไม่ชอบอะไรที่ไม่ชอบสามแปดเพราะอะไรรู้ไหมขนาดทะเบียนรถปู่ก็สามแปดที่ไม่ชอบเพราะอะไรโอ้มันออกแล้ว
อ่า
เออ
อืม
มันออกแล้ว
ขนาด
ก็เพราะมันออกแล้วเนี่ยมันมาออกอีก
ขนาดที่คนฝันเห็นปู่นั่งบนรถไม่ยอมลงก็
เออ มันก็ออกเลขรถจริงๆ
ไม่ อือหือไม่น่าเชื่อเขาฝันแม่นนะพี่นางอะปู่ยิ้มนั่งยิ้มบนรถไม่ยอมลง
เนาะ อืม
ยังไงก็ไม่ลง
อืม แต่ไม่รู้ว่าซื้อทะเบียนรถปู่หรือเปล่า
เขาซื้ออยู่แต่มันมันมีไอ้สี่ตัวเนาะปู่
อืม
ครับมันจะมีสี่ตัว
ก็ซื้อแค่สามหกสามแปดแค่นั้นเองก็ซื้อ
ครับ สามหกสามแปดนะแค่นั้นเอง
อืมแปดหก
ถ้าซื้อเป็นเนาะเขาก็ได้อยู่
นี่ก็ว่าไม่แน่เหมือนกันนะอาจจะมาเลขทะเบียนรถปู่นะงวดนี้
หืมงวดนี้อีกนะ
ครับแปดแปดหก
นั่นแหละ แต่ว่าไอ้ทะเบียนรถกระบะนะรถปูมีมีสองคันใช่ไหมทะเบียนรถกระบะนี่สามแปดสามหก
อ๋อ
อ๋อสามแปดสามหกเออ
อืม ไอ้นี่เนี่ยออก
แล้ว บ้านเลขที่ปู่ด้วยใช่ไหมไอ้
สองงวดแล้ว บ้านเลขที่เก่าด้วย บ้านเลขที่เจ็ดสิบสอง
บ้านเลขที่เก่าอะปู่อะไรนะเจ็ด
บ้านเลขที่เจ็ดสิบสอง
นั่นแหละตามหาเจ็ดสิบสองปู่ถ้าจะตามหาเจอก็คงจะถูก
ก็ไม่ถามนะ
ตามหาไม่เจอ
อืม
บ้านเลขที่ปู่เจ็ดสิบสองนะงวดที่ผ่านมาโอ้
บ้านเลขที่เก่าก่อนที่จะย้ายมานี่ไง
โอ้เจ็ดสิบสอง
อืม เออแต่พ่อเขาถูก พ่อเขาถูกเพราะว่าอะไรเวลาปู่จัดงานมันจะไปออกบ้านเลขที่นู้น
ครับ
แกก็เลย
อ๋อครับ
อืม
ไปซื้อเจ็ดสิบสองอืม
บ้านเลขที่นู้นนู้นเจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสอง
อ๋อครับ แต่ตรงนี้เลขที่ใหม่
จรุปีเรื่องกับมันยัวเนาะแต่อูด
จุ้ยจะลูก
ยก
เนาะแม่นะ
จะพูด
จะลูกปีนเป็ดเออ หมูสองตัว
เออจรุปี
จะลูกอ่ะเจ็ด
เจ็ด
ตรุปีละเจ็ดอ๋อ
เออที่ว่าเอามานอนแผลที่ตรง
จะรู้
เออ
นี้เลยนี่
เอ
เจ็ดอืม
เออ
อเออ
จะลูกปี
จะรู้ฟรีหมูสองตัว
หมูสองตัว
อ่ะปู่ FC
หืม
ทักทาย FC หน่อยปู่ไม่ได้ไปหมดเลยฮัลโหล
ฮัลโหล ไม่ก็ทักทายทางนี้ด้วยทาง
ฟังนี้ด้วย
นี้ด้วยทางนี้ด้วย
นี้ด้วย
เออ
อ่าน
ไง
อืม
ด้วยปู่
เออ
อือฮึทักทายสอง
ต่างประเทศ
ปู่พ่อปู่ชัดๆเลยซื้อสี่เจ็ดสอง
ข้าง
อืม
เลขทูบถ้าใครเห็นเลขทูบวันนั้นเนาะเจ็ด
ครับ
อืม
สอง
สี่แปดหรืออะไร
บ้านเลขที่ฮะ
เจ็ดสองสี่แปดที่สี่ตัวนั้น
เจ็ดสองสี่แปด
เออ
ถ้ามาเจ็ดสองสามแปดเนาะบนล่างเลย
อืม
ครับ
ที่ที่เอาไปออกทีวีนะ
อ๋อ ครับ
ครับ
เออ
อืม เจ็ดสองสี่แปดนั่นแหละ เพราะว่าเจ็ดสองไอเราก็ เอ๊ะมันจะมาบอ
อืม
อืม ไม่คิดว่ามันจะขึ้นมาแต้มหนึ่งเนาะเจ็ดหนึ่งแล้วมาเจ็ดสองทางงวดหน้านี่ทุกคนจะเล่นเจ็ดสาม
ครับอืม เจ็ดสามเออ
เยอะ เชื่อสิ
ขยับไปทีละแต้มเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดห้าเนอะลด
เออ คุณประวัติ
มาละ
อืม
แต่เลขที่ปู่บอกว่าชอบหนึ่งเจ็ดแปดน่ะ เออน้ำก็หนึ่ง
อืม น้ำก็หนึ่ง
จึงก็ขาแปดจึงก็เจ็ด
อืม อืม
จึงก็เจ็ดลิงก็แปด
ปิงก็แปดหนึ่งเจ็ดแปดปู่ชอบแบบนี้เออ
อืม นั่นแหละ ก็มันมันมีอยู่นั่นน่ะ
ตี
เออ มันอยู่ในเครือนี้แหละเออ
เออมันอยู่ในเครือเดียวกัน สองเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดแปด
ครับนี่
ตาอุดน่ะซื้อเป็นอยู่เมื่อเลขกูนะอืม
ผมชอบผมชอบตัวนี้ด้วย
ชอบสองแปดใช่ไหม
สองแปด
อื
เออกูก็ชอบนะสองแปดนะ
ม อ่ะขอส่งเลย
อยู่ใน เดี๋ยวผมได้ถ่ายไว้
อาจารย์อุด
ครับ
ได้ยัง
อาเชิญ
เอ้ยทำไมจดเร็วแต่
ครับ
ชอบสองแปดนะ
โอ้ผม
อ่า
ชอบสอง
เพราะว่าอะไร
จบเร็ว
ครับ
ปลิง
กริ่ง
ปลิงปลิง
อืม
ปลิง
ก็สอง
ปลิงก็สอง
ปลิงสองตัวตัวใหญ่ด้วย อืม
อืม
เจ็ดไม่ทิ้งอีกแล้วเนาะปู่
อืม
เจ็ดยังไงก็หมาย
ปลิงปลิงก็แปดปลิงสองตัวก็สอง
ถ้าคนถ้าถ้าถ้าคนวิ่งให้วิ่งแปดงวดนี้นะวิ่งเลยแปด
อ๋อครับ
อืม
ไม่แน่ใจ
งวดที่แล้วปู่บอกให้วิ่งเจ็ดใช่ไหม
ครับงวด
อุ๊ยมันก็ลง
เออ
นี้งวดนี้ปู่ให้วิ่งแปด
ครับ ไม่แน่ใจว่าเลขกลับหรือเปล่าปู่ <laughs> ส่งให้
หืม
FC ดู
นี่
โอ้มองไม่เห็นเลยตอนนี้ <laughs> อ่ะให้ดูแวบๆเด้อคุณผู้ชมดูนานไม่ได้
อืม
นี่เขียนไว้ว่าจะ
แวบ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 
บูนะดูนานไม่ได้เจ็บคอ
อันนี้แหละ อันนี้ลองเฉยๆมันตามหนึ่งห้ากับสองศูนย์ไว้ไง
อืม
อ่านะครับ
อืม
มีหกแปดตัวเดียว
เขียนให้นะครับอ่ะ
เดี๋ยวลองดูใกล้ๆวัน
อืมลองดูใกล้ๆวัน ดูดูแล้วเราฝันอีกก่อน
อืมหนึ่งแปดนี่ก็สวย
ว่ามันยัง หนึ่งแปดสองแปดแปดมั้ย
เลขปู่นะครับ เลขปู่
โอเค
สองแปดเจ็ดสองแปด
อย่าเพิ่งเอาไปลงเยอะเลยอันนี้เด้อ
เออเอาเอา
ครับ
เดี๋ยวมันจะอั้น
น้อยๆก่อนน้อยๆก่อน
เอาน้อยๆก่อนอย่าเพิ่งลงเยอะนะครับ
ครับอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่ง
FC
ลงเยอะ
ไปลงเยอะ
ลงนิดเดียวครับคุณผู้ชมแค่แวบเมื่อกี้เนี่ย
ดูผ่านๆไปแวบจะหายแล้ว
อ่า
ผ่านแวบๆนะครับ คุณผู้ชม
อืมเพิ่งไปลงเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาซื้อไม่ได้
เดี๋ยวหาซื้อไม่ได้เดี๋ยวอั้นอีก
เดี๋ยวลอตเตอรี่ไม่ได้
อั้นอีกเดี๋ยวยาก
อันอีก เดี๋ยว
เดี๋ยวพอเลข พอเลขไอเดี๋ยวให้จุดธูปเสียงดูมันจะเข้าไหม
อืม
ครับ
เออแล้วค่อยเอาไป
เดี๋ยว
อ่ะอยู่ไปอีกละเอาลุย
อีกสองสามวันค่อยสรุปอีกที
อืมอีกสองสามวัน
ลุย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 
ไม่เป็นไร
ค่อยสรุป เพราะว่าวันนั้นเข้าเลขทูบ
ครับ
อืม
อืม เลขทูบดอกแรก ที่เราเสี่ยงจุดวันงาน
อืม
เออ ดอกแรกเลยเปิดเลิกษ์เออ
ครับ
เป็นทูบเปิดเลิกษ์ดอกแรก อืม
เพราะวันนั้น
แต่ชาวบ้านที่มาร่วมพิธีตอนคืนถูกทุกคน เพราะว่าเขาซื้อเลข
อืม
อืม
ทูบ
อืม
ครับ
อืม เขาไม่ทิ้ง ถ้าใครได้ดูนะ
ครับ
ครับ
อืม ก็จะเห็นเลขทูบ
ทำเร็วเนาะ
อ่ะโอเค วันนี้ทักทายกัน อย่าลืมสองแปดเด้ออันนี้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เงียบๆห้ามห้ามห้ามอย่าเพิ่งลงนะ
เงียบๆห้าม
อย่า
ครับ อย่าเพิ่งลงไม่ลงครับ
อย่าเพิ่งลงครับ ไม่ลงแต่
อืม
ดูดูมือปู่นะดูมือปู่
อย่าเพิ่งลงนะ
นี่สองนี่
นี่ครับ
ไม่ใช่สู้สู้
สอง นะสู้สู้นะสู้สู้
สู้สู้ สู้สู้สอง
เออดูมือปู่
สู้สู้ๆ เออเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นมาอีกมือหนึ่งอ่ะลอง
อาจจะขึ้นมาหนึ่งครับ
เดี๋ยวให้ปู่โชว์เดี๋ยวผมอยู่ข้างกล้องก่อน
แล้วก็
อ่า
ให้ผมเห็นผมด้วยเออเห็น
เดี๋ยวปะนี่นี่นี่
เออ
ผมด้วย เออ อย่างนี้ด้วย
เออ
นี่อาจารย์อู้ลูกศิษย์
อ่าเห็นอาจารย์อุด้วย ลูกศิษย์
เออ
อืม
ลูกศิษย์
ลูกศิษย์ปู่คำแสนครับ
ลูกศิษย์
เออลูกศิษย์อ่าเนี่ยอาจารย์อุ
อืม
จันอุ
เออครับ
อ่า
ดูอยู่แต่ลืมค่ะ เออ นั่นแหละ
อืม
ส่วนมากคนจะลืมจริง ๆ
ครับลืมเนาะ
อืม
อืม
ครับ อืม
งวดนี้ปู่ให้ลิโพ
พี่โพ
โอ้
ลิโพวิตันดี
สู้สู้
สู้สู้
ไหนพาพา FC ไปดูวิหารปู่หน่อยสิ
ครับเดี๋ยวหลังจากเสร็จแล้วจะพา
เออ
FC ไปดูวิหารปู่นะครับ
อืม
ครับ
มันจะมี
พาไปไลฟ์สดดูวิหารดูกระท่อมที่ว่า
เออ
จะมีอะไร
จะมีอะไร
มันจะมีอะไร
แปลก
เออ
อ่าเปลี่ยนแปลง
ไปดูลายที่ว่า
ๆลายสวยไหม
ลายสวยไหมนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะสบ
บ่ได้ลืมแต่บ่มีดวง
นี่ไปเดี๋ยวจะพา FC ทุกท่านนะครับ ไปดู
ไป
ไปดูหาปู
วิหารปู่กัน ไป เรา